ชาวราศีกันย์ครับกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษครับช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ดวงชะตาครับตั้งแต่วันที่4ถึง10นะครับสิงหากันสัปดาห์นี้มีข่าวดีนะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาปัญหาใดที่มันแบบกำลังคาราคาซังคาใจ หรือปัญหาใดที่แบบค้างคามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆนะฮะ มันมีช่องทางมีทางแก้มีตัวช่วยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งผมดูแล้วว่า ดาวผู้ใหญ่เมตตานะครับดาวคนช่วยเหลือมีนะฮะดาวการเจรจาเด่นนะครับ ดาวเรื่องของการไหว้วานนะฮะให้ใครช่วยในเรื่องสำคัญสำคัญโดดเด่นอีกนะครับฉะนั้นถ้ามาทรงเนี้ยนะฮะ ดวงมันเลย จังหวะมันดีนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราต้องการนะครับ ว่าไปนะฮะจังหวะดาวลักษณะแบบนี้ ดวงคนเมตตามีใช่ไหมครับฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดทำหวังเคลียร์ตั้งใจนะครับ หรือคนต้องการให้ใครช่วยเหลือนะฮะดวงมันสำเร็จนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วมันไม่มีดวงที่มันเสียหายแสดงว่าช่วงสัปดาห์นี้นะฮะสิ่งที่คิดหรืออยากทำอะไรที่เราต้องการครับทำลุยเคลียร์แก้นะฮะ ไม่มีเสียหายแต่ว่าอุปสรรคมาตามปกติแต่ข้อดีคือผลลัพธ์นะครับเพื่อนๆฮะช่วงสัปดาห์นี้ ผลลัพธ์ที่ทำที่คิดที่หวังที่ตั้งใจ มีความคืบหน้าได้อย่างที่เราต้องการ ฉะนั้นจังหวะดาวมาทรงนี้เพื่อนๆอยากทำอะไรทำอยากเคลียร์อะไรเคลียร์อยากแก้อะไรแก้อยากจะจัดการเรื่องสำคัญอะไรก็ตามโอเคทำให้รุ่ร่วงนะครับจังหวะดาวมันมา โอเคนะครับมันดีตรงที่เรารู้ว่าผลลัพธ์มันดี มันก็สบายใจนิดนึงนะฮะแล้วก็ จังหวะดาวรู้ว่ามันมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆได้โอเคก็สำเร็จนะครับแล้วก็จังหวะดาวรู้ว่ายังพอมีคนช่วยนะครับบางเรื่องนะฮะแต่ว่าช่วยเนี่ยต้องดูดีๆไม่ใช่ว่าเขาต้องช่วยเราทุกเรื่องทั้งหมดเลยนะฮะไม่ฮะเรารู้ดูแล้วฮะว่าคอราสิกัน มันต้องแบบที่สุดจริงถึงจะมีคนยื่นมือมาช่วย หรือมันต้องแบบ พยายามให้เห็นเต็มที่หรือพยายามในการแก้เต็มที่ แล้วถึงจะมีคนช่วยนะครับฉะนั้นเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ของเราไปก่อนนะฮะแต่สุดท้ายให้รู้ว่าอะไรที่เราแบบกังวลเรื่องอะไรที่เราแบบไม่สบายใจนะครับเดี๋ยวเรื่องนั้นเคลียร์จบสวยงามนะฮะแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องของญาติพี่น้องนิดนึงนะครับจะมีคนเดือดร้อน วานให้ช่วย หรือเจอคนพูดอะไรที่แบบทำให้เราไม่ค่อยสบายใจนะฮะพูดไม่เข้าหูนะครับ นี่แหละ <laughs> ก็ต้อง อย่าใจร้อนนะฮะหรือเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างอะที่แบบพูดอะไรแล้วแบบแหมเบรกนะเราก็ตั้งใจแบบนี้ ดูก็พูดสิโอ้โหทำไมคิดแบบนั้นได้อะไรเงี้ยคือมันจะมีเรื่องแบบนี้อย่าไปสนใจในความคิดใครครับเราทำในสิ่งที่คิดในสิ่งที่เราถูกต้องพอแล้วนะครับโอเคต่อมา มุมดาวนะครับผมเลยบอกว่าโอเคช่วงสัปดาห์นี้การโฟกัสคือโฟกัสใจ ของเรานะครับเพราะว่ามันจะมีใครที่ทำให้เราอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์เสียนะถ้าเราโฟกัสใจได้ อะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นจังหวะดาวช่วงนี้นะครับ คิดอ่านประการใดรีบเร่งรีบทำรีบจัดการโอเคนะครับผลงานต่างๆทำได้ดีอย่าไปใส่ใจ ใครรอบข้างมากเกินนะฮะฟังได้นะฮะฟังหูไว้หูนะครับโอเคอะไรถูกต้องโอเคก็ทำตาม แต่อะไรที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ใช่ ก็ช่างเขานะฮะโอเคต่อมา ข้อดีคือเรื่องการหมุนเงินนะครับมีโอกาสที่จะมีรายรับพิเศษ หรือมีดวงการหมุนเงินได้นะครับจังหวะดาวพอจะมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา จังหวะดาวพอจะหาเงินในส่วนต่างๆมาหมุนมาใช้นะครับผมดูว่าเรียกว่า บางช่วงผมเรียกว่าลูบหน้าปะจมูกนะครับมันไม่ใช่แบบมีเงินเหลือเป็นถุงเป็นถังนะฮะมันเป็นช่วงที่ เงินพอหมุนพอใช้พอกินหรืออยากซื้ออะไรโอเคมันก็ยังพอ ซื้อสิ่งต่างๆนะฮะปัจจัย4ปัจจัย5ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้แบบ เต็มที่หรือใช้ได้เต็มที่นะฮะเหมือนก่อนนะโอเคผมเชื่อว่าชาวราศีกันย์พอจะเข้าใจเพราะจังหวะมุมดาว มันมีดวงของรายจ่ายที่รออยู่นะฮะในเบื้องหน้า และเราก็รู้ว่าอะไรบ้างนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยมันทำให้ เราไม่ต้อง ไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยมากนักนะครับโอเคครับเพราะเรื่องเงินพอรู้นะจับจ่ายใช้สอยกินอยู่เที่ยวได้ตามปกติ เพียงแต่ว่า บางอย่างที่อยากได้เหมือนสมัยก่อนเราอาจจะซื้อเลย แต่ตอนนี้มันเบรกเบาๆนะฮะ ข้อดีช่วงนี้คือดวงคนเมตตานะเผื่อว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจนะสุดท้ายมีคนช่วยเหลือดูแลเมตตา ดวงคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาโอเคมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอย่างที่บอกครับว่าอยู่ก็มีคนมาช่วยได้นะฮะ ดูเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ ก็ถือว่าพอจะคุยพอจะ ให้ช่วยบางเรื่องได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เด่นนะครับมันมีเรื่องอึดอัดใจอย่างนึงคือเรื่องงานนะครับมันแกะ ปัญหาหรืองานบางอย่างคือมันใช้เวลานะครับผมจะไม่ได้ว่ามันทำไม่สำเร็จครับสำเร็จแหละแต่ว่าเราอยากจะมีพื้นที่ว่างในวันหรือในสัปดาห์นี้มากกว่านี้นะฮะ แต่มันแกะเอาตัวออกจากงานนะไม่ค่อยออกนะฮะคือมันต้องทำแล้วผลงานดีนะ แล้วมันต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องเยอะนะครับโอ้โหช่วงนี้นะฮะมันก็จะยุ่นวุ่นหน่อยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าโอเคผลลัพธ์หรือผลดีต่างๆมันน่าสนใจนะครับถือว่าผลลัพธ์มันดีแต่มันเหนื่อยตรงที่ เวลาส่วนตัวมันน้อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ต้องบอกไว้นะฮะเราจะรู้ว่าโอ้ทำไมเหนื่อยจังโอเคตามดาวมันเหนื่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยไปเต็มที่เลย แต่ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคฟลุก เพราะโชคอย่าเพิ่งมองแต่เป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมดูว่าโชค เป็นเรื่องของข่าวดีที่รอคอยโชคมาจากคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา โชคมาจากการเจรจาพูดคุยสำเร็จ แล้วก็โชคมาจากเรื่องการเดินทางระยะสั้นๆหรือต้องมีการคุยเรื่องอะไรผลประโยชน์ต่างๆสำเร็จนะครับ มุมดาวอังคารเล็งดาวเสาร์ ช่วงนี้มันมีความอึดอัดนะครับ แบบบอกไม่ถูกนะฮะ งานสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันโอเคมันก็มีความคืบหน้าแต่มันเหมือนกับมีความอยากอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าหรืออยากอะไรบางอย่าง แต่มันไม่สนองหรือว่ามันไม่ออกมาให้มันเป็นรูปธรรมนะฮะมันก็เลยอึดอัดตรงนี้นะครับโอเคครับไม่เป็นไรพยายามทำหน้าที่ของเราไปนะฮะเพราะว่าจังหวะดาวผลลัพธ์เราดูผลลัพธ์นะฮะว่ามันน่าพอใจ แต่เราอยากทำอะไรได้มากกว่านี้มันยังติดติดขัด ตรงนี้แหละที่มันอึดอัดนะครับโอเคนะครับผมก็ เห็นภาพแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรอยากทำอยากคิดอยากเคลียร์อยากแก้อยากซื้ออยากทำอะไรให้ใครเยอะนะฮะแต่ว่ามีกรอบที่ถูกบล็อกไว้ให้เราทำเต็มที่อย่างที่เราต้องการไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ แต่ถ้าเราดูผลลัพธ์หรือฝีมือต่างๆโอเคน่าพอใจนะครับโอเคเนาะลุยสู้ต่อนะยังไหวอยู่ฮะช่วงนี้ ดูแลระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะ หรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่างแตกหักพังนะฮะฉะนั้นดูแลร่างกายข้าวของเครื่องใช้ แต่ผลลัพธ์ของงานของเงินหรือการแก้ปัญหาโอเคยังได้อย่างที่เราต้องการอยู่นะครับโอเคนะครับช่วงนี้ผมก็ยังดูว่าเป็นหนึ่งในสี่ราศีดวงดีนะฮะเพียงแต่ว่า มันอยากทำอะไรมากกว่านี้นะครับหรืออยากขยับมากกว่านี้แต่ว่ามันยังไม่มามันยังคิดกักๆนะโอเคนะครับว่ากันไป เลขมงคลครับมีนี้ 2531เลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลข0ฮะสีครับมีสีเขียวชมพูฟ้าขาวสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีม่วง วันนะครับมีวันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันพุธนะฮะฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ ทำความสะอาดห้องน้ำครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะฮะเรียกว่ามันจุด เรื่องของเงินทองนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ